ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ผมก็จะมานะครับ test เสียงนะครับส่งงานเป็นชุดแนวสิบนิ้วดอกคู่นะครับคาราโอเกะนะครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับจากกทมนะครับผมกรุงเทพมหานครของเราเองนะครับ ครับก็ มา test เสียงนะครับด้วยกันนะครับในช่วงเย็นๆนะครับกำลังจะค่ำมืดนะครับผมก็ เร่งงานพอสมควรนะครับเพราะว่าบรรยากาศฝนตกเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมช้านะครับทำให้งานช้านะครับ นะครับผมก็เลทลูกค้ามานะครับก็เป็นหนึ่งวันแล้วนะครับชุดนี้นะครับ ครับก็ ชุดนี้นะครับก็จะมีสิบนิ้วนะครับจำนวนสองดอกนะครับโครงหล่อนะครับแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับแม่เหล็กสองก้อนไว้คู่นะครับผมจำนวนสองดอกนะครับดอก sub bass ของเรานะครับในแนวตู้ก็จะเป็นแนวชิ้นเดียวนะครับผม เล่นคู่กับเสียงกลางนะครับแปดนิ้วนะครับหน้าม่วงหมวกแคปล่านะครับแม่เหล็กหนึ่งร้อยยี่สิบไว้สามสิบห้าจำนวนสองดอกนะครับผมแล้วก็เสียงแหลมจานอีกสองดอกนั่นเองนะครับ ในงานตู้นะครับชุดนี้ก็จะเป็นสีครีมนะครับผมครีมนะครับตัดด้วยสีฟ้านะครับ เป็นแนวที่ลูกค้าต้องการนะครับ ครับระบบก็จะมี pre นะครับเจ็ด band นะครับหน้า pre ของเรานะครับเจ็ด band แยก sub อิสระหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ pre คาราโอเกะ หนึ่งตัวนั่นเองนะครับเล่นไมค์ได้สองช่องนะครับ มี volume เร่งเสียงไมค์อิสระนะครับไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะครับผมเร่งไมค์อิสระคือตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็ Echo Delay นะครับปรับ Echo สั้นยาวได้นะครับ ชุดไมค์ก็มีแค่ชุดนี้นะครับผมไม่ได้รวมตัวนี้นะครับผมเล่นอิสระนะครับในระบบของผมเองนะครับ นะครับผม แล้วก็จะมีเครื่องเล่นบลูทูธนะครับเล่น ยู เอส บี ได้นะครับ Memory Card ได้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับในตัวเดียวได้หมดนะครับ ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดไฟสีนะครับหนึ่งตัวสวิตช์ปิดเปิดตัวแอมหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ วัดโวลต์นะครับ เอาไว้ให้ลูกค้านะครับดูไฟนะครับเวลาเช็คไฟนะครับเวลาเราเล่นแรงๆนะครับหรือกลัวไฟตกยังไงก็ดูเช็คที่ตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็แจ็ค input นะครับหรือแจ็คนำสัญญาณเข้ามาในตู้ชุดนี้นั่นเองนะครับรองรับพวกโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับหรือจะเป็นสมาร์ททีวีสมาร์ทโฟนนะครับ มิกเซอร์นะครับหรือกล่องจานดาวเทียมได้หมดนะครับที่ต้องการให้ตู้ชุดนี้เป็นชุดขยายเสียงเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องระบายอากาศความร้อนนะครับหรือปล่องลมเล็กๆของเสียงกลางนะครับเพื่อออกแบบมาให้แนวเสียงออกมาด้านหน้าด้วยนะครับผม ครับงานก็จะเป็นงานเรียบง่ายพอสมควรนะครับ มีล้อเรียบร้อยนะครับชุดนี้ ครับพัดลมนะครับห้านิ้วนะครับระบายเสียงกลางหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็พัดลม ตัวนี้นะครับพัดลมระบาย class D ขับ sub นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับผมปล่องลมนะครับหนึ่งช่องนะครับ นี่ก็จะเป็นน็อตหัวกระต่ายนะครับที่ผมทำไว้ให้นะครับให้ลูกค้าต่อกับแบตเตอรี่รถยนต์สิบสองโวลต์นะครับ ได้สะดวกง่ายขึ้นนะครับเป็นน็อตหัวกระต่ายนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ ให้ใช้งานคล่องตัวนะครับระบบก็เหลือแค่ ต่อสายดินให้นะครับในชุดนี้นะครับ ครับ ด้านในก็จะมีแอมนะครับสองตัวนะครับ อ่า class เอ บี สี่ channel นะครับหนึ่งตัวนะครับเล่นเสียงกลางนะครับแล้วก็ class D นะครับสอง channel นะครับเล่นขับ sub หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว switching นะครับจ่ายกระแสไฟนะครับหนึ่งตัวนั่นเองครับมี capa สองลูกนะครับ ในชุดนี้นะครับก็อยู่ด้านในนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ครับสองลูกนะครับ ครับเพราะๆแน่นอนนะครับชุดนี้นะครับก็จัดส่งไปกทมนะครับ อ่ากรุงเทพมหานครของเราเองนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับจากกทมอีกครั้งนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามา test เสียงฟังด้วยกันเลยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามา test เสียงด้วยนะครับ
นี่เราพี่น้องเพิ่นว่าเสียงแค้นเสียงล่ำยังบ่สิ้นเสียงพินยังบ่สางเสียงกองล่ำยังเกือกองเสียงคนห้องยังมวนหู ฟังเอาเด้อลุงป้าเอาอาและน้องพี่ละหันมาฟังฟังนี่ลัดหน่อยเสียกาวใบ ผู้ใดว่าเมืองอีสานเศร้าเศร้าเศร้าอย่าไปเสือ ศิลปะวัฒนธรรมยังเลิศล้ำคนอีสานยังอยู่ยังมันสีเศร้าได้จังได ผู้ใดว่าเมืองอีสานแรงอยากจูงแขนลงไปเบิ่งแม่น้ำโขงแม่น้ำซีบ่ทันแห้งมันสิแรงได้จังไดเนาะ อันนึงนั้นเกิดเป็นคนอีสานต้องเป็นคนมักมวน ทุกสมควรสีเศร้าก็ยังลุกขึ้นพอนยอดดอกใส่กันเออ ฝ่ายบ่ญาติผัวขอเสียงเนี่ยครับผม ฝ่ายบ่ญาติเมียขอเสียงเนี่ย เมียผู้ใดเสียผัวผู้ใดเสียมานั่งเอาอยู่หน้ารถแห่เด้อเมื่อนี้ ขอเสียงท่านคณะเจ้าภาพดังๆหน่อยครับผม กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่ง ที่ให้ทีมงานพวกเรา รถแห่เบียร์พยัคฆ์บูรพา มาเสียงส่งฉลองการฉลองงานในมือนี้นะครับผม บอกไม่ยังมาฝากมาตอนครับนอกจากความม่วนความซื่นความสนุกสนานจากใจทีมงาน รถแห่เบียร์พยัคฆ์บูรพาครับ การร้องการเล่าครับไม่ว่าจะเป็นการเต้นการฟ้อน ระมัดระวังในเด้อพี่น้องของเมย มันจะบอกของแข็งของขากันล่มนะครับ มันว่ามักส้มไปไปกินมักขามครับ มักทำให้เป็นนักกฎหมาย มักค้ามักขายให้เป็นแม่ค้า มักตีมักค้าไปเป็นนักมวย มักร่ำมักรวยให้ไปเป็นเศรษฐี ผู้ใดมักกินของฟรีให้ไปบวช มักทำมักตรวจให้ไปเป็นคุณหมอเด้อ
ครับก็ test เสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ test เสียงเป็นแนวรถแห่นะครับแนวโซโล่กลองนะครับเพราะว่า ไม่ร้องเพลงสักทีนะครับ <laughs> ก็เป็นช่วงที่กำลังแห่นะครับ ครับต้องขออภัยที่ไม่มีเสียงเพลงนะครับ ครับก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับจากนะครับกทมนะครับในชุดนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ก็ สมบูรณ์นะครับในการ test เสียงนะครับผมชุดนี้ก็ถือว่าแนวฟังเพราะนะครับในงบ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับก็ไม่แรงเกินไปแล้วก็ไม่ เบาเกินไปนะครับผมก็พอดีข้างบ้านบ่นพอสมควรนะครับ ครับก็ ขอฝากผลงานนะครับในช่องวัฒน์ออดิโอซาวน์ ชาแนลด้วยนะครับผมฝากพี่น้องนะครับลุงป้าน้าอาครับกดกระดิ่งนะครับกดกด subscribe นะครับติดตามนะครับเพื่อดูผลงานนะครับและเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับผม ด้วยกันไปเรื่อยนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆครับ